คนที่ฟังธรรมก่อนสิ้นชีวิตที่สังโยชน์ห้าจะสิ้นเนี่ย นะ ดังนั้นถ้าเขาเคยทำอนันตริยกรรมมาเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ นะเหมือนกับ ที่ พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ย มาฟังธรรมพระศาสดาเนี่ย พระองค์บอกกับพระนนท์เลยว่าเนี่ยการฟังธรรมครั้งนี้นะถ้า พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไม่ติดเรื่องของการปลงพระชนบิดาเนี่ย จะได้บรรลุเป็นโสดาบันในการฟังธรรมครั้งนี้นะ แต่เพราะว่าพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ย ได้เคยปลงพระชนบิดามา ก็เลยฟังธรรมครั้งนี้ไม่ได้โสดาบัน เพราะนั้นตัวอนันตริยกรรมเนี่ยนะพยายามหลีกเลี่ยงเพราะมันคือ องค์ธรรมเดียวที่จะ ปิดกั้นไม่ให้เราเนี่ยได้มรรคผลนิพพาน